งั้นเดี๋ยวขออนุญาต อีกอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ ลีอาได้จัดกิจกรรมไว้ครับเป็นกิจกรรม ลีอา Challenge ลดน้ำหนักนะครับผมโดยพี่ๆยูทูบเบอร์นะฮะ ก็จะมีสิบท่านเนาะ
ครับ
วันนั้นสิบท่าน
ที่ร่วมเข้า
ที่ร่วมแข่งขันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกาศผลแล้วก็มอบรางวัล
ครับ
นะครับผม
ก็ประกาศเราตั้งรางวัลไว้เนาะผู้ที่เข้าร่วม กิจกรรม ลีอา Challenge นะครับ
ครับผม
ก็ มีรางวัลที่สาม
ครับ
ที่หนึ่งนะมีสามรางวัล
รางวัลที่สาม สองพันบาท
ครับ
นะครับ รางวัลที่สอง สามพันบาท
สามพันบาท
ฮะ
และ
แล้วก็รางวัลที่หนึ่ง ห้าพันบาท
นะชนะเลิศอันดับหนึ่งที่มีการดูแลรูปร่างควบคู่การทานผลิตภัณฑ์ลีอา
ใช่แล้วครับ
นะครับ รางวัลที่หนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่นะ
รางวัลที่หนึ่ง ห้าพันบาทครับผม รางวัลที่สองเนี่ย สามพันบาทนะครับรางวัลที่สามเนี่ย สองพันบาทนะครับผม
ครับเงื่อนไขก็คือให้ดูแลรูปร่าง
ครับ
ภายในสามสิบวัน
ใช่แล้ว
ภายในสามสิบวันนะครับก็จะมีการดูแลรูปร่าง ควบคู่กับการทานผลิตภัณฑ์ลีอานะครับซึ่ง มีผู้เข้าร่วม challenge ทั้งหมดสิบท่าน
สิบท่าน
ตอนนี้ นะครับ
ผลออกมาแล้ว
ผล ออกมาแล้ว
ผลออกมาแล้ว
นะครับ ผลออกมาแล้ว
ก็เดี๋ยว
ครับ โอ้กราบขอบพระคุณมากครับที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับสั่งผ่านช่องน้องต้นอ้อหมอรำคู่ขวัญนะครับ สองเซตนะครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม
คิดว่าใครได้ คิดว่าใครได้ challenge ที่แข่ง challenge ใครใครอยากได้ รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาท
<laughs>
อ๋อ โอ้ชิดแข่งด้วยป่ะเนี่ย
แข่งด้วย
อ๋องั้นไม่ต้องคิดแล้วชิดหนึ่งในสามไม่ได้แล้ว
รู้สึกว่าจะได้ได้คะแนนอยู่นะพี่ชิด
มีมีรางวัลสมน้ำหน้าคุณไหมครับ
คะแนนอยู่ <laughs> มีครับ
ให้ชิด
ครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับก็ จะขออนุญาตประกาศผลนะครับประกาศผล นะครับผลที่ พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับเข้าร่วมการแข่งขันนะครับกิจกรรมยูทูบเบอร์ challenge กับลีอานะครับเรื่องการดูแลรูปร่าง
บอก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 รายชื่อก่อนได้ไหมครับคนที่เข้าแข่งมีใครบ้าง
นะ สำหรับคนที่เข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมนะครับลีอา Challenge ครั้งที่หนึ่งนะครับก็จะมีพี่หนูนาซาลีน่านะครับ
อืม
พี่แมงกะบี้นะครับคุณพี่ฮันนี่สีกกอกนะครับ พี่ชิดปากแคว
มั่นใจไหมว่าตัวเองจะได้ห้าพัน
นะครับ พี่ต้นฮัก ลุงตูมตามนะครับ มี พี่หนูนาพาไปดู เอ็นแฟมิลี่พี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับแล้วก็
พี่ดัมมี่
พี่ดัมมี่บัตนี่ทนายนะครับ
ครับผม
โอ้ยถึงว่าวันนี้โผล่มา
สิบคน มีสิบคนนะฮะ
แสดงวันนี้มารับรางวัลนะเนี่ย
เรา
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เรามี เรามีการตัดสินนะครับก็คือน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับที่ลดที่ลดนะเราจะได้รับหนึ่งคะแนน
ใช่
นะครับ
แล้วก็
รอบเอว
รอบเอว
นะครับลดหนึ่งนิ้วได้รับหนึ่งคะแนน
ครับผม
นะครับมีวัดกันแบบนี้เลย
อ่าแล้วก็นับรวมกันเลยนะครับ
นะฮะสำหรับคนที่ได้รางวัลขอประกาศผู้ได้รับรางวัลเลยนะ
อันดับสามก่อน
ชนะเลิศอันดับที่สาม
ครับ
นะครับต้องบอกว่าสูสีมาก
เอารางวัลสมน้ำหน้าคุณให้ชิดไปก่อน
<laughs>
มากระบอก
มามาเอารางวัลสมน้ำหน้าคุณไปก่อน
อ้าวรู้รู้ตัวไปเลย
พี่ชิดได้รับหนึ่งคะแนนนะนะครับได้รับหนึ่งคะแนนนะครับนะสำหรับผู้ชนะนะครับจากการแข่งขันลีอาชาเลนจ์นะครับ
ครับ
นะชนะเลิศอันดับสามมีสองคน
มีสองท่าน
ควบ
เพราะว่าคะแนนเท่ากัน
คะแนนเท่ากันเลย
ใครรู้ตัวยกมือต้นฮักตูมตามบัดดี้พี่ดำบัดดี้ยกมือดิครับรู้ว่าตัวเองจะได้
นี่
อ๋อ
เอายกมือป้าฮันนี่ไม่ยอมยกครับป้าฮันนี่บอกรางวัลนี้ห้าพันเป็นของฉันแล้วฉันคิดแล้วจะเอาห้าพัน
สำหรับผู้ได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศอันดับสามนะครับมีสองคนนะครับคนที่หนึ่งนะฮะพี่หนูนาพาไปดูนะครับผมได้รับ
ครับ
สามจุดห้า คะแนนนะครับทานผลิตภัณฑ์รีอาแล้วก็ดูแลรูปร่างนะครับตอนนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยยังไม่ลงแต่ว่ารอบเอวลดลงไป สามจุดห้า นิ้วนะครับทานผลิตภัณฑ์รีอาหนึ่งเดือนนะครับนะทานต่อเนื่องสามสิบวันนี้แหละนะครับและ
รางวัลเท่าไหร่ครับ
รางวัลเงินสดที่สาม สองพัน บาทนะครับแต่มีสองคนแต่มีสองคนนะครับทางบริษัทนะครับทางทีมงานคู่หูรีอานะก็เลยต้องบริหารจัดการโดยการหารสองเพราะว่ามีตำแหน่งที่สามสองท่าน
ครับ ครับ
นะครับและ
พี่
ครับผม
พี่หนูนา
เชิญเชิญทางนี้ครับ
หักหน้าที่จ่ายนะพี่
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หน้าที่จ่าย
โอ้นะฮะหนักหนักซะด้วย
พี่จะได้เปอร์เซ็นต์เดียวนะพี่
นะ
ไม่เสียใจนะพี่นะที่ได้เนาะ
พร้อมเซ็น
พี่อย่าอย่าพี่อย่าร้องไห้สิผมพูดเล่นพี่ได้
เซ็นชื่อ เซ็นชื่อเลยไหมครับลุง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หักหน้าที่จ่ายคุณพ่อคุณแม่เออนะครับครับรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับชนะเลิศอันดับสามจากการร่วมกิจกรรมชาเลนจ์นะครับรอบเอวลดไป สามจุดห้า นิ้วนะครับจากการทานผลิตภัณฑ์ลีอาสามสิบวันนะครับและอีกท่านหนึ่ง
อีกอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงจริงๆคู่นี้
ครับผม
เอาเอาเอาตัวย่อก่อนให้เขาลุ้นนะ
กินกันไม่ลงครับ
ตัวย่อตัวย่อ
กินกันไม่ลงเลยครับลง ครับครับ อ๋อลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้ว
สงสงสงสัยจะเป็นคนที่ไม่มา
อ่าไม่ได้อยู่ในที่นี้ใช่ไหมฮะ
คนที่ไม่มา นะครับ ขึ้นต้นช่องนี่ ออ่างได้ลุง ออ่างนี่
มีไหมอ้ออ่างที่เข้าแข่งแข่งขันมีกี่คน
มีไหมครับ มี
ต้องต้องต้องลุกเลยเด้อต้องลุกเลยเด้อไม่ลุกไม่ได้เด้อ
อ๋ออ่างนี้ก็ตูมตามได้อยู่นะ ได้ไหม
ตรงไหนออ่างตรงไหน
แพมไงครับแพมมีออ่าง
อ๋ออ๋อ เออเนาะ
อ่ะพี่แอนแฟมิลี่นะครับ
ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
พี่แอนเชิญครับพี่แอน
ได้รับ สามจุดห้า คะแนนเหมือนกับพี่หนูนาพาไปดูเลยกินกันไม่ลงคู่นี้ นะครับ กินกันไม่ลงจริงๆนะครับ
แอนแฟมิลี่ได้ที่สามคู่กับ รี
นะตรงนี้รอบเอวนะครับ
คู่กับพี่หนูนานะครับ
รอบเอวก็ลดลงไป
คู่กับพี่หนูนาคะแนนเท่ากัน
ถึงสาม นิ้วนะครับ ครึ่งทีเดียวสามนิ้วครึ่งนะครับ ครับขอบคุณครับ นะลดลงจากเดิมนะครับ ลงจากเดิม จากสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับ เหลือ สามสิบสามจุดห้า
อ่า
นะครับ
ก่อนได้รับรางวัลน่ะลดแต่ตอนนี้ไม่ลดเพิ่มขึ้น
ครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้ว
ไม่เพิ่มในนะกี่ชั้นไม่รู้เนี่ยหนาวแล้วเนี่ยอากาศหนาว
ใส่เสื้อผ้ามาสามชั้นครึ่งนะครับ และลำดับที่สองนะครับนะ พี่พี่ เป็นกุ๊กเป็นเป็นเป็นเชฟเป็นเชฟ
เมื่อเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยถ้าไม่มาหาลุงเดี๋ยวก็ไม่มีออเดอร์
ใช่
นะ
ต้องมาแล้วล่ะ
วิธีแก้
อืม
ครับ
คือต้องนำมาถวายปู่
ต้องมาแล้วล่ะ ครับ
ใช่ นำมาถวายปู่กับย่าอาชิ
ครับผม นำมาถวายปู่และย่าด้วยนะครับ ผู้ที่ได้ลำดับที่สองนะครับชนะได้ลำดับสองพี่นัทนะครับพี่นัทพี่นัท นัท ตอนนี้ช่องเป็นนัทแฟมิลี่บ่ นะครับ เออพี่นัทเรานี่แหละพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แหละครับนะได้ลำดับที่สองนะครับ นะ ผลจากการทานผลิตภัณฑ์ลีอานะครับตอนนี้ก็ จากเอวสี่สิบนะครับเหลือ สามสิบหกจุดห้า นะครับนะ เห็นอย่างนั้นนะครับน้ำหนักยังไม่ลงแต่ว่ามวลไขมันที่อยู่รอบเอวเนี่ยลดลงไปเยอะนะครับมวลไขมันลดลงไปเยอะนะ และ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นะครับ
ถามก่อน ใครคิดว่าตัวเองได้รางวัลที่หนึ่งยกมือ ที่เข้าแข่งนะครับที่เข้าแข่ง ที่เหลือที่เหลือที่เหลือยังไม่ได้ประกาศชื่อ ยกมือครับ ที่เข้าตอนไหนเนี่ย เอ้า
เอามาแล้ว
ยกมือใครคิดว่าตัวเองได้
นี่นี่ยกมือ นะครับ
เอาเอา พี่ดัมมี่พี่ไม่ได้ลงเลยครับครับ พี่คิดว่าตัวเองได้ไหม ไม่กล้ายกอีก
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ พี่ลดบ้างไหมเนี่ย
เพราะ
พี่ลดจริงเหรอ ดูตรงไหนว่าพี่ลด ผมก็ว่ายังเท่าเดิมเนาะ ฮะ ลดลดขึ้นลดลดลดขึ้น
อ๋อ
ขึ้นรถมานี่ใช่ไหม อ่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญพี่ดัมมี่บัดดี้ทนายนะครับนะเชิญรับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับต้องบอกว่า
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ไว้นะ นะ
สัมภาษณ์ก่อน
นึกว่าพี่ฮันนี่ไม่ใช่พี่ฮันนี่เหรอ เราดูก็รู้ใจฮันนี่ โอ้
ครับสำหรับผู้ ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ลีอาชาเลนจ์นะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะครับได้แก่ พี่ดัมมี่บัดดี้ทนายนะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก่อน นะครับก่อนเข้าร่วม ลีอาชาเลนจ์นะครับเราชั่งน้ำหนักกันตรงหน้าบ้านลุง นะครับนี่ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะครับก่อนทานผลิตภัณฑ์ลีอานะครับน้ำหนัก แปดสิบแปด จุดสอง กิโล นะครับ แล้วก็เอวนะรอบเอว สี่สิบสอง นิ้ว รอบเอวเนี่ย สี่สิบสอง นิ้วนะครับ หลังจากที่เข้าร่วม ลีอาชาเลนจ์นะครับสามสิบวันทานผลิตภัณฑ์ลีอากล่องสีแดงนะครับช่วย burn นะครับแล้วก็ดึงไขมันสะสมออกมาใช้ได้มากขึ้นนะครับอันที่สองนะครับกล่องสีเขียวนะครับ ลีอาไฟว์ ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลระบบ ดูดซึมอาหารดูแลในเรื่องของการ สมดุลลำไส้ต่างๆนะครับทำให้ลำไส้เราสะอาดขึ้นดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นนะครับทานอาหารเข้าไปมันก็จะทำให้เราดึงไปใช้ได้หมดนะครับไม่เหลือตกค้าง ทานต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยนะครับเช้าเย็นนะลีอาตอนเช้านะครับลีอาไฟว์ก่อนนอนเนาะนะครับ ทานไปสามสิบวันนะครับหลังจากที่เคยน้ำหนักแปดสิบสองไอ้โทษที แปดสิบแปดจุดสอง นะ ทานไปสามสิบวันขึ้นตาชั่งน้ำหนักลดลงเหลือ แปดสิบสองจุดสาม กิโล นะครับ แปดสิบสองจุดสาม ลดไป ห้าจุดเก้า กิโลพี่น้องครับ เกือบเกือบหกกิโล ถ้าเทียบกันกับ อีกท่านหนึ่ง
ท่านทนายสมเกียรติ
พี่ทนายสมเกียรติสามสิบวันพี่ทนายลงไป สี่จุดห้า กิโลแสดงว่าพี่ดัมมี่ในเวลาที่เท่าเทียมกันพี่ดัมมี่ลดลงได้เยอะกว่า นะครับนะ ลดลงไปทั้งหมด ห้าจุดเก้า กิโลและที่สำคัญกว่านั้นนะครับจะดูว่า รอบเอวเนี่ยนะครับรอบเอวนี่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับจากพุงที่ ยื่นๆออกมาก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ลีอา นะครับรอบเอวสี่สิบสองนิ้ว นะสี่สิบสองนิ้ว หลังจากที่ทานไปทั้งหมดสามสิบวันต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับรอบเอววัด แล้วเหลือ สามสิบแปดนิ้ว นะครับเหลือสามสิบแปดนิ้วเพราะฉะนั้น เรา เราสรุปว่าน้ำหนักของพี่ทนายไอ้โทษทีของพี่ดัมมี่บัดดี้ทนายนะครับ น้ำหนักลดลง จุดเก้า กิโลนะครับ รอบเอวลดลงไปทั้งหมดทั้งหมดสี่นิ้ว
สี่นิ้ว
นะครับ ลดลงไปทั้งหมดสี่นิ้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคะแนนรวมทั้งหมดนะครับ ให้คะแนนนะครับ นับแล้วเนี่ยสิบคะแนนเลยนะครับสิบคะแนน
เก้า จุดเก้า
เก้าจุดเก้านะครับหรือสิบคะแนนนี่แหละ
ครับผม ครับผม
ก็เลยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งไป
ใจจริงด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะภาพแตกมากเลยเนาะ
ด้วย ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่
อาจจะร้อนแดดก็ได้นะ
สัมภาษณ์
พี่ดัมมี่
คะ
อ่าเล่าความรู้สึกตอนที่เรา
พูดถึง
ช่อง
ความรู้สึก
เริ่มทาน
สเตชันเดอร์ค่ะ
ตอนที่ทานดีอาร์
เราระหว่างทานแล้วก็หลังทานความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่
ช่องหนูนากระโดดมาที่ช่องกกอกสเตชันหน่อยนะคะภาพแตกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับก็
ขอบคุณคุณไอคุณน้ำใสใจจริงค่ะคุณแอดสุขสวรรค์นะคะ
อ่าตอนทานนะฮะ ก็ทานทานข้าวปกติ
ขอบคุณคุณกิฟต์สนท้องถิ่นไทยนะคะ ภาพแตกมากเลยขออภัยค่ะ
เช้ากลางวันเย็นก็ทานข้าวปกติแล้วก็ อ่ามันจะทำให้ เขาเรียกอะไร walk and burn นะแล้วก็ เราก็ทานได้น้อยลง อีกอย่างหนึ่งเราก็ไปออกกำลังกายด้วย เข้ายิมด้วยครับ
สำหรับของพี่
คุณพิมพ์
ดัมมี่เนี่ยนะครับก็จะมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนาะ นะครับมีออกกำลังกายร่วมด้วยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อัตราการลดของน้ำหนักแล้วก็รอบเอวนะครับ เร็วกว่าของพี่ทนาย ของพี่ทนายทานสามสิบวันเนี่ยนะครับหายไปสี่กิโลครึ่ง แต่ของพี่ดัมมี่นะครับมีการทานผลิตภัณฑ์ลีอาแล้วก็มีการ ออกกำลังกายร่วมด้วยลดลงไปถึง ห้าจุดเก้า กิโล นะครับก็เป็นเป็นเหตุเป็นผลนะครับเป็นเหตุเป็นผลเพราะว่าพี่ทนายก็จะมีโอกาสในการ ออกกำลังกายน้อยว่างานค่อนข้างเยอะเลยนะครับอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะวันหนึ่งหรือสองวันแต่ของพี่ดัมมี่เท่าที่เราติดตามนะครับ มีความตั้งใจ นะครับมีความมุ่งมั่นเพราะว่าแรงบันดาลใจคือใคร
คือทนายสมเกียรติครับ
<laughs> พี่ทนายลดหนีต้องบอกว่าเมื่อก่อนไปด้วยกันเนี่ยเดินคู่กันเท่ากันนะ เท่ากันพอพี่ทนายลดหนีลงมานะครับสี่กิโลครึ่งพี่ดัมมี่รู้สึกเอ๊ะ ทำไมเดินไปด้วยกัน
อยู่ไม่ได้อยู่อยู่ไม่ได้แล้วครับมีคนทัก
เดินไปด้วยกันหุ่นไม่เท่ากันแล้ว นะครับมีคนทัก นะก็เลยตัดสินใจ นะครับเข้ามาลดน้ำหนักร่วมกับทาง รีอานะครับแต่ว่า ลดไปลดมาด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นที่เรา ตั้งใจมากๆตั้งแต่แรกเนาะมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ตั้งใจเนี่ยน้ำหนักลดลงไปถึง ห้าจุดเก้า กิโลขอเสียงปรบมือให้พี่ดัมมี่ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
นะสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยว